ใกล้อะใกล้ใกล้เด้อคุ้มคุ้มอ่ะ จ้านะ อ๋อแม่เอ้ยก็ประกาศอยู่เด็กเดียวนี่ดอกบอกว่าแม่คนชายเข้ามาในบ้านมาแล้วนะยิงออกจากบ้านไว้ปอนไปไอ้อูบ้านไอ้จิบไอ้ไอ้องยิงไปนี่นะไม่ตายไอ้กูบอกกันจะได้ละ เรื่องไรที่แสดงมาได้แต่ดีแต่มาไม่ได้เรื่องปันปลือนี่ เรื่องปันปลือมีมาจีบเกี่ยวหลงเศร้าไม่รู้เรื่องเรื่องมันนั่นนี่เดี๋ยวมาไม่ใช่ไรมาขอไว้จุดยาดอกอ๋อได้เออเอาไว้ไม่ยาด้วยนะยาขันเลยแต่มันข้อตักเพ่เลยอ๋อได้ไม่คิดมาแล้วได้ไว้มาแล้วมันจุดกำไรกับไม่ยา วัดลำแบบนี้มึงยิงไปนะยิงไปให้ปลดไปนะแม่ อย่านะอย่าถือแม่นะแม่แก อืมเวลา เรามาตึงหลงก็มือมันแต้เผื่อนนี่คิดว่าอันหลกม่วงที่ข้างลวนคิดว่ามันเนี่ยโอ้อันหลกม่วงมึงอันส้มยอมเองดอกกูเอามือแว่งเล่นเล่นดอกทำไมออรอเดี๋ยวเล่นลงใส่อะ กูเอามือไปตึงตองอะไรตั้งแต่เรื่องอะไรอะเดี๋ยวติดมือกูมา ติดใจไปเองดอก ได้ไม่เข้ามันจะก็ได้ว่าคนได้เลยกูไม่เข้ามันได้โดดซึกแล้วปั่นปรือแต่นี้เบ๋เมื่อสร้างวันเดินเกินไกลใจแทบเกิด เมื่อย่อยยาเปียกระทางตัวมังฟ้า คนนางพี่แหนแค่นึงนั่นอ่อนนอนควันไฟ บ้านก้องไกลไปดูเมื่อง่ายรู้ดี ไปดูฮะนั่นเห็นควันไฟที่เป็นฟอนอยู่นะเออไม่รู้บ้านใครเข้าไปเลยเข้าไปเข้า พอดีแล้วก็พอจุดไฟพอไฟขึ้นก็พอออกจากป่าช้าแล้วบางทีอาจจะเป็นศพมาอีกว่ามึงข้าวไปก็พอดีแหละ กินไม่ฟื้นเมื่อแล้วยังติดศพตั้งงาอังอยู่อ้อ นี่มือไม่พ่ายเอาที่ร้านดาวพี่ก็ว่าแหล่หม้อทำไมอ่ะหลอกผมเอารู้แล้วว่าเขาหลอกนึกกลัวทำไมเพื่อนหลอกแล้วเพื่อนตั้งใจหลอกแล้วเราไม่กลัวให้ทั้งนี้นะครับพี่เรียกว่าเพื่อนลงทุนไปโถ่เฮ้ยต้องไปกลัวผีมนุษย์ไปประเสริฐกว่าผีเหรอไปฮะทำไมไม่ยัดไปเองอ่าไปถ้ามัน แหม ผีน่ะมันหลอกคนแบบนั้นแหละคนเด็กกลัวมั่งงานมั่งอ่านั่นเลยที่ผีมันหลอกเลยเมื่อข้ามนู้นเนี่ยเหมือนกันนะเว้ยคนเด็กข้ามนู้นเนี่ยอีข้ามมั่งไม่ข้ามมั่งรถมันเชื่อนบ้ามกับคนแบบนั้นคนเด็กลังเลใจนั่นถ้ากลัวก็กลัวไปเฉลยเหมือนกูนี่ไม่ถือถือว่าให้เกียรติแต่กลัวมางานมั่งมันมึงบ้ามกันเลยโอ้ไปฮะ ต้องกลัวยังมีเหตุผลเนี่ย เจ้าแม่เจ้าพูดนะก็เดชาเทวดาพระเจ้าจับตีนำหน้าพาไปแล้วพระเจ้าไม่เจ้าพาไปปลอดภัยแล้วเออ เฮ้ยแม่ พอดีพอกาเทวดาไม่ทันวางคำพอพี่พอดีเออ ได้เออ พี่อย่าลองอย่าร้อนเลยไปพูดไปเกินได้เลยพี่พี่เราดิโอ้ไม่ใช่พี่แล่พิษมนุษย์แล่เพื่อนเป็นพี่เองก็ไม่ใช่ห้ามเลยว่าเมื่อมันด่าแค่อยู่ ว่าเพื่อนโอ้ขอโทษแล้วกัน แล้วโยไหนนี่มันคือว่า ที่ตัวโยนทั้งหมดมีขี้หมู่บ้านขี้หมู่บ้านอยู่ในคอก ไม่ใช่ถ้าว่าขี้ในบ้านขี้ในบ้านอยู่ท่วม ว่าตัวนั้นอยู่หมู่ไหนอยู่หมู่เตือนปัดเฟส เล่นกันตะปีงทำไมเรื่องก็ต้องเล่ยังเล่มันนี่มันจะขอบกันได้หรือไม่ ทำไปเล่น พระนางรอน่าอยู่ใต้ต้นไม้ใส่เพราะอย่าใส่ยามรอกันจะบัดซี ที่บนบ้าน ใหญ่ร่าในกำนาลีดังปาที แม่กับลูกทุกชะตาใจหนึ่งหนุนสุดกันหนึ่ง พอไปตึงใจ ยิ่งก่อยเอ้ยเลย ได้แต่เลี้ยว แต่มั่นใจว่าวันหนึ่งนี่คงจะถึงเมื่อ ได้พบหน้าใจน้องต้องสุขใจ คิดอะไรอย่างโลกเตียนังรู้สึกว่าใจลอยไปบางกลางบางคราว เอ๊ะแม่นอนไทยมานะแม่มาแล้วแล้วแม่เอ้ยมาจริงๆไอ้พวกได้กวาดวัวกวาดควายแถวนี้เอ้ย มาไรแล้วไอ้ลูกเล็กไอ้จิ๊บได้ไปออกไปจากบ้านกูไปดูบ้านกูอยู่ทางโน้นไปยิงไปไปไงพอไปเออตาแล้วมันตอนนี้เราตายกับตายเลยยิงออกไปไอ้บอลไปไอ้อุบาอะไรใช่ไหมไอ้บ้านหลวงไอ้พวกกินยิงไปไปเออตัดตัวจากว่าหลวงอีโรงโรงชิงไป มาอยากหน้าไม้อยากผักหมดพอตอนเราไปผมบนนี้เพื่อนมาบ้าน แหม กูเบื่อไปเลยพวกสู้ดิแหมปอบหน้าเบื่อหน้ากันมิ่นหน้ากัน เดี๋ยวก่อนเลยขอโทษชาติไม่ใช่คนเทนี่ คนไหนนี่แม่ไม่ต้องมาเที่ยวเรียกเลี้ยงเบี้ยงไปเออไม่เคยเห็นหน้าเลยแม่ มันนั่นแหละเราไม่ใช่ได้ความว่าความว่าใช่หรอกมันนั่นแหละแม่เล่ให้มันละเอียดแล้วอ๋อก็ดี แม่โม่คนตัวนี้ดึงแล้ว ฉันมากับยาวกับนาย เด็กข้าวไม่ต้องการไว้มาก็น้ำกินทางนั้นดอกไม่ใช่บรรลุวันนี้ไม่มี ใช่ไหมได้ความว่าความว่าที่แล้วตัวแรกที่ที่แรกจึงอย่ามองคนข้ามคน แหมเอ้ยบอกว่ามากับเจ้ากับนายมันแต่งตัวมันได้ขวานวัวขวานควายก็คนที่ไม่ต้องจ้างคนน้ำไม่ต้องลาวการแต่งเนื้อแต่งตัวคนเล็บถ้าท่านที่ให้ให้ถูกต้องตามกาลเทศะ ไม่พอเลยพวกใต้ได้เจ้าน้องมันเดินบุกป่าพุดลิงโซกโซกอยู่ จะกี่การแทงดาวครองมงกุฎมานกอ๋อ เครื่องชุดฉันยังไงไม่แล้วอยู่ด่านชี้โน่ไม่ได้ตัดที่ แต่เราว่าไม่เราไม่ได้ตัดที่ผ้าอยู่ในผับเลย กี่การแทงกี่การมาอวดเราไม่ได้อวดใครในป่าในดงเดี๋ยวก่อนนะแม่บางทีก็อาจจะมากับเจ้านายจริงก็ได้มากับใครฮะ มากับองค์เทพุไทยกับประยุพราชเป็นโลกษัตริย์ในราชอาณาจักรเทวันสวรรค์อ๋อก็มาจะมากับลูกกษัตริย์เป็นพระ พราชสงสัยจะเป็นนิมิตหมายที่ดีหรือเป็นมงคลสำหรับเรานะแม่ที่ได้มีโอกาสไปสันฐานเขาอ๋อเดี๋ยวนี้เจ้านายของคุณอยู่ที่ไหนอยู่ข้างนอกขอโทษนะคะที่แม่พูดตะกี้เนี่ยอย่าไปถือคนแก่เลยนะคะก็ไปอย่างนั้นแหละค่ะคนแก่บางคนไม่อาจสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ไว้ได้แหมไม่เผลอกันน้องข้อโทษแล้วแหมมันได้ยี่สิบคำโลมาข้อโทษคำเดียวลุดเม็ด เอ้ย ไงไอ้ที่ทำดีพระเจ้าพระเจ้านี่ช่างเผือก แล้วไปบอกมันนะคะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะแต่จะดื่มน้ำอย่างเดียวเราจะปรุงอาหารเอาไว้เพื่อให้ทานอาหารกันสักมื้อถึงไม่มีอะไรเป็นบ้านป่าบ้านดงก็พวกเราต้อนรับท่านด้วยใจจริงนะฮะเอ้ยได้ดอก ลาโคตรค่ะ นี่แม่ โอ้นั่นก็มากับเจ้านายจริงอะลูกค่ะเราต้องปฏิสันถานก็ค่ะถ้าหากว่าเราน่ะดูถูกดูแคลนก็บางทีอาจจะเป็นเป็นเรื่องผิดก็ได้เจ้าช่วยแม่ลูกที่นี่การต้อนรับเจ้ารับนายแม่ไม่เคยสังคมฉันสูงลูกค่ะไม่เป็นไรกันหนูต้อนรับผู้จัดการเองเรื่องนี้ค่ะมีอะไรก็ไม่ถือหรอกเออลูกเออจริงอะข้าววันทำใจวะอย่างกับดีเบือนค่ะไม่ยากค่ะไม่ร้อยกินกับยากดอกร้อยตั้งปีเคยชี้กับเรือค่ะอืมไปลกไปทำเขาถ้ามันมันไปหุ้งไปปล้ำเขาลงไปแม่ใหม่ปืนใหม่ต้องไงแม่เอ้ย เอ้ย ไอ้เบื้องไปหน้านี่จ้าพี่กินได้เลยเนี่ยเบื้องนี้ผีที่ไหนผีในผิวเลยอืม ว่าเลย ใช่นั่นแหละนั้น ไอ้พุ่งมาจากนั้นนั่นไอ้เบื้องอยู่ในพุ่งนั้น โอ้ไอ้ไรเราเขาหาว่าคุณเป็นผี ว่าเพื่อนผีเองอยู่งามไม่เทแต่อยู่มันเต่าอยู่อืม อืมนี่ไม่ใช่พุ่งกินคนเลยนะพุ่งกินข้าวดอกรู้อะไรที่เหมือนนั้นนะพุ่งอยู่ปัตตานาเลยเพื่อนนี่พุ่งนี้คิดว่าว่าสำหรับเมากินงานนี่ตอนเดือนก้าวขึ้นทิพคำนี่จานดาวกูเมาไว้ห้านาบาทห้านาบาทหรือว่าเจ้าอ่านไหนบทสไตล์กูก็ถึงคิดว่าลำหลังปดเพราะกูก้าวไปกินงานไหนแล้วกาตุ้นทุกงานอืมเห็นด้วยแต่ว่านั่น กินอยู่อันนะก็กินได้ก้าวไปถึงกับเจ้าอ่านเล้งเหมือนกับทุกงานว่าอย่างไรไปไหนก็กินได้มันจ่ายโตก็พอบมันหรอก กูกินได้คลักมันหลอกคุ้มอยู่อันนั้นลบปลอมแต่ก็ไล่เทเนื้อมือมือกันอืม กินเลยว่าโมเจ้าว่าหนักเจ้าว่าหนักก็หัวดีนะหัวมันเออจ่อมาลี่มันไหวโมไล่เทกูเยอะจนได้กินของซอสเนอะพอพี่ชายชื่ออะไรเฉโทครับตามตระกูลกินไม่รู้เอง ชื่อไม่น่าชวนไปเที่ยวบ้านนะเพื่อนอ๋อเหรอฮะอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้วนเวียนอยู่แถวนี้อ๋อครับครับโอ้ยเจ้าไม่เจ้าแบบคุณเอ้ย ไม่ใช่พี่กินพี่ข้าวดอกมาโรงมาเร็ว จะเลยอะไรนะเมืองพอเจ้าไม่เจ้าเมืองไปพบบ้านหลังนึงครับบ้านนี้เนาะบ้านไม่ใช่เอวไม่ยังไงพ่อว่า เรือนใหม่มากควานใหม่ไพ่เนาะแต่ว่านั่นแล้วเขารู้จักลักอนามัยการรักษาบ้านรักษาช่องของเขา แม่เอ้ยควากเรือนควาก ครัวของเขาคิดว่าคัดเซล บริเวณบ้านคิดว่าย่าตักเส้นอย่าไปอ่ะเราปลูกไม้ประดับประดาไม้ที่เขาปลูกไม่ใช่เป็นพันไม้ที่ราคาแพงๆนี่ปลูกไอ้พวกนี้พวก ดอกกุจีหรือว่าบ้านไม่รู้รวยบ้านเรานี่กับฐานวันนี่เออแล้วก็ปลูกได้ระดับได้แนวแหม ด้านล่างบ้านไปนั้นปลูกส่วนครัวปลูกผักส่วนครัวผักส่วนครัวก็ก็ปลูกได้ระดับ เช่นว่าข้าตักซ่องคอใครคอนข้าซ่องคอใครคอเออไม่ความว่าใครเห็นปลูกไปว่าข้าแล้วเป็นแนวคิดว่า เดี๋ยววัดดันแล่แล้วก็เป็นไม้ประดับบ้านไปเลย ทีนี้อัตยาศัยไม่ชี้ของบ้านก็ของชาวบ้านแล้วชาวบ้านแม่เอ้ยแม่มันอาจจะพูดยาปฏิกิจแต่โลกมันไปถึงแม่มันด่ายิบซ่องนิ้วไม่ติดเหรอครับลงมาถึงขอโทษค่ะคำเดียวลุดไหม แม่เอ้ยนี่เธอก็ว่าช้างเผือกอยู่ในป่าน้องเออน้องนางนี่สวยจริงๆเราเที่ยวมาเกือบครึ่งโลกยอมรับว่าผู้หญิงคนนี้สวยจริงๆเนาะโลกสาวของยายนี่ไม่ส้มละยี่หนึ่งเป็นโลกแค่นี้เหรอครับอืมคิดว่าพูดจาท่าที่แล้วพูดดีตุกกระเบียดนิ้วนี่คิดว่าน้องเออเราพอเห็นมาแล้วคนหน้ามามันเห็นเห็นมันน้ำหน้าเกลียดห้ามแต้มห้ามแตงก็ดอกหน้าข้าวหน้าแอมแดงแดงกับแต้มกับแตงก็ดอกแต่นี่ไม่คิดว่าแดงธรรมชาติแหมเอ้ยโทษแดงเทียนเทียนก็เรียกว่าเลือดชีดหน้าแอมแดงมันหลกจุโบยาววันนั่นนะ คิดว่าห้ามจริงๆน้องนี่คิดว่าผมพอเป็นมาแล้วคิดว่าเห็นมาแล้วเห็นแต่ครูผมครูเห็นว่าครูเขาดัดกำนำยาเคมีดอกไอ้นี่ไม่นี่คิดว่าครูธรรมชาติพอเช้าไปเช้าเราคุณเนอะไม่ว่าแน่ครูธรรมชาติมันไม่เหม็นนะกูเลยทักเส้นของกูเราก็กูกูธรรมชาติเหมือนกันรีดสักวันถึงไม่ชื่อไอ้นั่นครูบ้านตกไปนั่นของมึง อืมแล้วคว้ามือว่ากินแดงดอกเขาดอก นี่คิดว่าผมบอกเลยว่าน้องนี่เป็นพระยุพราชแล้วเขาก็บอกว่าเชิญและเชิญกินข้าวเลยเออเขาข้าวครัวแล้วให้เข้าครัวน้องนางนั้นเลยข้าวครัวแล้วน้องเออใบฟืนใบตองดับกันเขายุ่งอยู่แล้วนุ๊กนะไปเดี๋ยวน้องเออตอนเดียวน้องนี่ก็รู้แล้วว่าน้องบุคคลระดับไหนไปดึงชอบใจกันแล้วเอาเบียร์ถูกไหมแมวมันตั้งสิบบาทเอาหมดที่ดอกดอกอาบูสวยมันดังกว่าค่าสิบบาทดอกมึงไม่ตีราคาลูกก็นั่นแต่แม่ไก่ก็แพงวะนั่นดูดิว่านะกาวาไปเลยนะคือไม่ว่าว่าคนระดับนี้ไม่ว่าเขาไม่ตกไม่ตอนเลยมันยังหลงเศร้ากูนี่ถ้าหม้อมาข้อเพชรมาข้อกูไม่ตกสักบาทนึงเพราะถือว่าลูกกูไม่อดแดงลูกเช้ามึงได้กับเพชรเดี๋ยวอยู่คิดว่ามูไปอยู่คนจังหวัดกันกับตามึงอะไรกับพลังงามจริงกันเลยกับที่นี่เขาข้าวแล้วหรือแต่กับปล่อยย่างตายตะกดกัน ว่ารอดเที่ยว